มาชวนทำพุดดิ้ง 3 รสชาติกันค่ะ รสชาติแรกเราจะทำใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่น้ำมะพร้าวนมสดและน้ำใบเตยค่ะ ใส่ผงวุ้นคนให้เข้ากันแล้วพักไว้ 10 นาทีค่ะ ตั้งไฟกลางแล้วใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมเริ่มเดือดนะคะ จากนั้นปิดไฟเราจะใส่ Ritz Creamer ลงไปค่ะ ตัวนี้จะเป็น creamer สูตรเข้มข้น จะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมหอมมันให้ขนมของเราค่ะ รสต่อไปเราจะทำรสสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นผงสตรอเบอรี่นะคะ ขั้นตอนการทำก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปทำรสช็อกโกแลตค่ะ พอส่วนผสมเดือดแล้วเราจะปิดไฟค่ะ จากนั้นใส่ช็อกโกแลตลงไปค่ะ คนให้เขาละลายเข้ากันนะคะ จากนั้นใส่ Ritz Creamer ค่ะ คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ นำไปตักใส่ถ้วยค่ะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะ พอเซ็ตตัวแล้วนำมาแต่งหน้าได้ตามใจชอบเลยค่ะ หาซื้อ Ritz Creamer ได้ที่ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ หรือแมคโครโซนแช่แข็ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย